เฮ้ย เมื่อกี้ปลากัดเดี๋ยวผมไปกระชากมัน กัดอยู่เนี่ย กัดอยู่ครับ อุ้ยกัดเลยครับ ลากว่ะ งัดอยู่ อุ้ยเจอแต่ไซส์ดีๆว่ะ เฮ้ยติดอะไรวะ อ๋อติดปลาเหรอ เฮ้ย ติดปลาลากแล้ว อุ้ยกัดเลยครับ ก็โอเคครับกับสวัสดีพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ทุกๆท่าน คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเดินหนอน หมายล่องพวกนี้นะครับ จากข้างทางเลย ก็มันก็ยาวอยู่ครับเราก็จะมาดูว่า ในร่องพวกนี้ยังมีปลาหลงเหลือหรือเปล่า <laughs> ก็ช่วงนี้หนีลมหน่อยครับลมมันแรงกบยุงกบยางก็ไม่ค่อยได้ตีเลยครับ ช่วงนี้ติดหนอน หนอนพาเพลินหนอนกัดง่ายดีครับ <laughs> ช่วงนี้ชอบใช้จินตนาการครับติดหนอนแต่ไม่ติดหอย โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้จะได้จะกี่ตัว ก็มีพี่ๆน้องๆถามเข้ามานะครับว่า เวลาปลากัดเราจะรู้สึกยังไงนี่ครับจับคัน เราก็เคาะ อาการมันก็จะเหมือนแบบตกหน้าดินเลยครับแต่ว่าเวลาเราจับคันนะเราไม่ต้องไปแบบจับแน่นมากครับจับให้แบบหลวมๆมีแรงสปริงหน่อยครับเวลาปลากัดมันก็ จะได้สปริงมาหาเราได้ครับ คันก็เลือกเวทอ่อนๆครับ ถ้า10-20มันก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันจะแข็งไป เล่นใต้น้ำต้องเป็นคันที่เวทต่ำๆครับ แต่ต่ำมากก็ไม่ดีนะ สนุกครับช่วงนี้มันสนุกมันแบบ สนุกแบบว่า เนี่ยตามพวกซอกหินอย่างเงี้ยครับ เราสามารถปล่อยเหยื่อลงไปในซอกหินได้ เพราะปลาบางตัวครับมันจะอยู่ในซอกหิน หรือว่าตามพวกกิ่งไม้พวกนี้นะครับ คือแบบว่ามันได้ใช้จินตนาการไงครับ เพลินดีครับแต่ถ้าเจอแบบ ตัวเล็กๆมากัดนี้ก็ไม่เพลินนะครับ <laughs> ยิ่งแบบไม่มีร่มไม้ไม่มีอะไรมานั่งตี เอื่อยเอื่อยอย่างเงี้ยโอ้โห ร้อนจัดเลย ยิ่งถ้าเราไปเจอพวกตัวเล็กอะครับเป็นฝูงๆเงี้ยโอ้โหกัดอยู่นั่นแหละ กัดแล้วปล่อยกัดแล้วปล่อย มันกินไม่ได้ไง เราก็ต้องยืนอย่างนั้นนะตากแดดไปอย่างนั้นนะ <laughs> ตีไปตรงกลาง ตรงกลางเป็นแอ่ง เมื่อกี้ปลากัดแต่ผมไปกระชากมัน กัดอยู่เนี่ยใช่ไหม กัดอยู่ครับ งัดเบาๆเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เฮ้ย มาแล้วครับปลาตัวแรก หนึ่งตัวเป็นโดน ไหลดีด้วย นี่ครับ พี่น้องๆนิสัยดีด้วยเนี่ย กัดตึ๊บเลยอะ เนี่ย มันกัดแล้วแบบมันนิ่งเลยครับไม่ค่อยลากสงสัยจะขี้เกียจ มาละปลาตัวแรก อี โอเคเดี๋ยวปลดแป๊บ เนี่ยถ้าเป็นพวกสายแบบ ครึ่งโล4 ขีดครึ่งโลอย่างเงี้ยครับ เหยื่อมันก็สามารถใช้ได้ต่อครับ แต่ถ้าเป็นแบบบล็อกๆเล็กๆนะ เสีย เอาปลาปล่อยก่อนครับ <laughs> ปล่อยของนี้นะครับของใหญ่ มันทรมาน เดี๋ยวจะตกตรงนี้นะครับ อุ้ยกัดเลยครับ ลากแล้ว อุ้ย ไปแล้วหูฟอง กัดทางหน้านี่เลย เหยื่อไปด้วย โหเหลือหัวให้ก็ดี อุ้ยกัดเลยครับ งัดอยู่ อุ้ยเจอแต่ไซส์ดีๆว่ะ ตัวนี้ปล่อยไม่ยาวครับพอมันลาก โห เจอแต่ไซส์ดีๆครับ ครึ่งโลอีกแล้ว ไม้เดียวเลยอ่ะ มันพลาดกับไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรกิ่งไม้ผมก็ปล่อยให้มันลง เนี่ย ไซส์ดีๆ โอ้โห อีกแล้วครับท่าน ดูสิครับ พี่ๆน้องๆ เหมือนตัวแรกเลย วันนี้ครับ เหยื่อมันพาดกิ่งไม้ใช่ไหมครับ เหยื่อมันพาดกิ่งไม้ <laughs> เหยื่อมันพาดกิ่งไม้อยู่ครับผมก็ปล่อยพอเหยื่อมันพ้นจากกิ่งไม้แล้วผมก็ปล่อยให้มันลงไปเลยครับกัดเลยครับ เนี่ย ส่งไม่นานแต่มันเข้าคอเลย เข้าคอไหม ขอชมหน่อย โอ้โห นี่ส่งไม่นานนะเนี่ย เหมือนอ้าปากรออะจะแก้ได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอปลดกันครับ ไป มาลงตรงนี้กันดีกว่า เข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้ก็เข้าอะ สวยจัด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด โอ้น้ำที่นี้มัน สวยจริงๆ กัดเลยครับ กัดทางหน้าเลยอะ แต่กัดไม่โดน อุ้ยกัดอีกที เรียบร้อย กัดอีกแล้ว กัดไม่โดนกัดซ้ำ ตัวมันค่อยใหญ่มั้ง <laughs> กัดไม่ปล่อยเลยจริงๆมันกัดไม่โดนแล้วมันไปพาดกิ่งไม้ครับแล้วมันก็ กัดอีกทีหนึ่ง กัดไม่โดนอีก แต่ตัวมันไม่ค่อยใหญ่ นะ โอ้โหขาดจังหวะจริงๆต้นมะพร้าว เฮ้ย ล้มล้มอีขอบใจมาก อ้าว เฮ้ยติดอะไรวะ อ๋อติดปลาเหรอ เฮ้ย เฮ้ยติดปลา เอ้า อะไรวะ กระสงครับไอ้ เฮ้ย โยนไปผมนึกว่าติดอะไรครับแบบเบามาก ติดปลาเฉย โอ้โหบอกจะกินก็กิน ดูดิ ดูสิครับ กระสง โอ้โหผมไม่ได้เจอกระสงนานมากเลย โอเค ตัวที่3โอ้โหจังหวะนี้โยนไปปุ๊บรู้สึกผม นึกว่าติดไอ้พวก กิ่งไม้พวกหญ้าอะไรข้างล่างครับ ก็เลยลองกระตกดูอ้าวติดปลาเฉยเลย งงเลย กระสง โอเคปลด โอเคครับหาต่ออู้น้ำดีมากเลย ใส่แจ่วเลยน้ำ กัดเลยครับ ลากแล้ว <laughs> ดูตัวดิ โคตรเล็ก โอ้โหสะบัดเหยื่อ กัดต่อหน้าต่อตา ตัวที่สี่ น่าจะมีตัวเลยนะ ไป เหยื่อกระเด็นกระดอนเลยฮะ หมายนี้น้ำก็ดีนะ ว่าไง ว่าไงคะ ฮะ อุ้ยกัดเลยครับ กัดถึงไหม กัดสักไกลเลย แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ โอ้โหเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย โอ้โห หมาโม่เฮ้ยเหี้ย แหวงหลังที่ไม่เลย โอ้มาเป็นฝูงเลยฮะ อุ้ยกัดเลยครับ เรียบร้อย <laughs> ตัวที่ห้าปลาน้อย ดูครับปลาเกลือ โอ้โห นานๆจะตกได้ตัวเล็ก <laughs> เรียบร้อยตัวที่ห้า ตีล้อข้างครับ นี่นะมันน่าจะนอนอยู่ข้างๆเพราะข้างๆมันมีไม้อยู่ โอเคไป ก็โอเคครับ เดี๋ยวพอแค่นี้แล้วครับพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็ได้ปลาช่อน4กระส่ง1 <laughs> พอรวมๆก็5ตัวครับ ตอนแรกก็ตกแบบ หมายข้างทางก็ดีอยู่แล้วครับ แต่แบบอยากเปิดหูเปิดตาไง ไปหาหมายที่อื่นมั้ง ปลาไม่กินเลย โอ้โห ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็แค่นั้นแหละ5ตัวหมายข้างทางก็แบบ เราแบบตีพวกที่แบบผิวน้ำไม่กินอย่างเงี้ย เราก็มาเล่นใต้น้ำดูครับ จริงๆมันมีปลาเยอะครับ แต่ตัวแค่นี้นิ้วก้อย <laughs> ดวงดีก็เจอไซส์ใหญ่ครับ โอเค ไม่รู้ใครเปิดเพลง โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค คลิปหน้าจะไปที่ไหนจะเจออะไรก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย <laughs>